สวัสดีครับ ผมอ้นจาก iphonedroid dot net นะครับ เคยไหมครับ เวลาประชุมออนไลน์เนี่ยแล้วเราจะได้ยินเสียงที่ไม่คมชัดทำให้การประชุมนั้นเนี่ยดูไม่เป็นมืออาชีพ แต่วันนี้นะครับประสบการณ์ทำงานโดยเฉพาะการประชุมออนไลน์ของเราจะได้ยินเสียงที่คมชัด มีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า ตอบโจทย์การทำงานในยุค Next Normal ด้วย Jabra Speak สอง เจ็ดห้า ครับ ซึ่งไม่ได้มาแค่รุ่นท็อป Jabra Speak สอง เจ็ดห้า เท่านั้น ยังมี Jabra Speak สอง ห้าห้า รุ่นกลาง Jabra Speak สอง สี่สิบ รุ่นเริ่มต้น และหูฟัง Evolve สอง หกสิบห้า Flex เดี๋ยวไปดูในรีวิวนี้กันครับสำหรับทั้ง สาม รุ่นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนทำงานทั้ง work from home แล้วก็ Office หรือจะเป็นคนที่สอนหนังสือออนไลน์นะครับ ที่ไม่อยากใช้หูฟังก็ได้เช่นกันครับ โดยรุ่น Speak สอง สี่สิบ ก็เหมาะสำหรับใช้ส่วนตัวหรือว่าประชุมเล็ก หนึ่งถึงสี่ ท่าน ในส่วนของ Speak สอง ห้าห้า เหมาะกับใช้งานส่วนตัวหรือประชุมเล็ก หนึ่งถึงสี่ ท่านก็ได้เช่นกันครับ และ Speak สอง เจ็ดสิบห้า เหมาะกับใช้ส่วนตัวหรือว่าประชุมเล็ก หนึ่งถึงหก ท่านครับ ก่อนมาดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปัจจุบันมีการทำงานหลากหลายมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ work from anywhere การทำงานที่ออฟฟิศหรือจากต่างที่ และบางออฟฟิศนะครับก็จะมีการให้พนักงานเนี่ยทำงานจากที่บ้านแล้วก็สลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศรวมไปถึงงานที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ซึ่งก็ต้องมีการประชุมงานพูดคุยกันแบบออนไลน์ ดังนั้นอุปกรณ์สื่อสารที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการทำงาน ให้สื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็เป็นธรรมชาติ ถ้าประชุมออนไลน์ด้วยภาพและเสียงที่คมชัด ก็ทำให้ดูเป็น professional ครับ ซึ่ง Jabra Speak สอง Series นะครับก็ได้มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหลายด้าน เริ่มจากรุ่นท็อป Jabra Speak สอง เจ็ดห้า ก็เป็นลำโพงประชุมไร้สายระดับมืออาชีพ ที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานแบบไฮบริด มาพร้อมเทคโนโลยี Voice Level Normalization ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจาก Jabra ที่จะช่วยปรับระดับเสียงพูดโดยอัตโนมัติ เพราะว่าแต่ละคนจะพูดเสียงดังไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นไม่ว่าเสียงพูดจะเบาหรือดัง จะนั่งใกล้หรือไกล คู่สนทนาเนี่ยก็จะได้ยินเสียงอย่างคมชัดทุกคนครับ ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยเวลาประชุม พอได้ยินเสียงไม่ชัด ก็มักจะได้ยินคำถามว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ ได้ยินเสียงไม่ชัดเลยครับ ซึ่งทำให้การประชุมเนี่ยติดขัดไม่ลื่นไหล แต่สำหรับ Jabra Speak สอง เจ็ดห้า จะให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมกว่าด้วย Super Wideband Audio ครับ ทำให้ตอบสนองได้ทุกย่านความถี่เสียง เมื่อใช้งานกับ ยู ซี Platform และอุปกรณ์ที่รองรับ อีกทั้งยังมีไมโครโฟนแบบ Beamforming นะครับจำนวน สี่ ตัว ซึ่งจะช่วยลดเสียงรบกวนภายนอก เช่น เสียงกดคีย์บอร์ด เสียงหยิบกระดาษก๊อบแก๊บอะไรแบบนี้นะครับ พอมีเทคโนโลยีนี้เข้ามาช่วย ก็ทำให้เสียงสนทนาเนี่ยมีความคมชัด สดใส และ driver ขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ย ก็จะได้เสียงคมชัดแน่นอนทั้งการทำงานแล้วก็การฟังเพลงครับ Jabra Speak สอง เจ็ดห้า นี้นะครับ มีระบบฟังก์ชัน Full Duplex ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารพร้อมกันได้ทั้งสองทาง ทำให้สนทนาได้อย่างลื่นไหลครับ เป็นธรรมชาติ อย่างเวลามีประชุมออนไลน์ เราก็จะมีเสียงตอบโต้เพื่อให้คู่สนทนาเนี่ยได้รับทราบว่าเรารับฟังแล้วก็รู้สึกยังไงกับสิ่งที่กำลังพูดคุยกันอยู่ เช่น ครับ ว้าว อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนกำลังสนทนากันอยู่ตรงหน้าจริงๆครับ หรือถ้าไม่อยากให้คู่สนทนาได้ยินเสียงเวลาดื่มน้ำหรือจิบกาแฟ ก็สามารถที่จะกดปุ่มมิวได้เช่นกัน หลายคนอาจจะกังวลว่าอุปกรณ์นี้นะครับจะใช้งานยากไหม ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆครับ เพราะว่าเขาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสอง และแบบใช้งานผ่านสาย ยู เอส บี เอ หรือว่า ยู เอส บี ซี แล้วก็มี Dual Bluetooth Connectivity ด้วยนะครับ ช่วยให้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนี่ยทำได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์ แล้วก็สามารถสลับการใช้งานระหว่างสมาร์ทโฟนแล้วก็แล็ปท็อปได้อย่างง่ายดายเลยครับ เวลาประชุมงานกลุ่มเล็กๆ แล้วต้องวางลำโพงไว้ตรงกลาง ก็ไม่ต้องกังวลว่านะครับว่าเสียงจะเข้าไมค์ดีไหม เพราะว่าไมโครโฟนที่อยู่ในตัว Jabra Speak สอง เจ็ดห้า สามารถรับเสียงได้ในระยะ สองจุดห้า เมตร แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ไกลสูงสุดถึง สามสิบ เมตรเลยครับ แล้วระยะในการรับเสียง หรือว่าต้องพูดเสียงดังขนาดไหนถึงจะได้เสียงที่คมชัด อันนี้เนี่ยเราสามารถเปิดตั้งค่าตัวบ่งชี้คุณภาพไมโครโฟนในแอปได้ครับ เพื่อให้ตัวลำโพงแจ้งเตือนคุณภาพของเสียง ถ้ารับเสียงได้คมชัดดี ก็จะแสดงไฟสีเขียว แต่ถ้าคุณภาพการรับเสียงไม่ค่อยดี ก็จะแสดงเป็นไฟสีแดงครับ ให้ขยับเข้าใกล้ๆ Jabra Speak สอง เจ็ดห้า หรือพูดให้ดังขึ้นก็ได้ครับ ตัวลำโพงสามารถจับคู่ได้สูงสุดถึง แปด อุปกรณ์เลยครับ อย่างถ้าใครใช้ Android เนี่ยก็จับคู่ได้ง่ายมากๆ ทำได้อย่างรวดเร็วด้วย Google Fast Pair และก็ Microsoft Swift Pair ครับ Jabra Speak สอง เจ็ดห้า ได้รับการออกแบบมาให้กันน้ำและกันฝุ่นนะครับที่มาตรฐาน ไอ พี หกสี่ สามารถใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้นานสูงสุดถึง สามสิบสอง ชั่วโมงเลยครับทำให้ประชุมได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าแบตจะหมด อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆ เผื่อว่าบางวันต้องออกนอกสถานที่ แล้วต้องมีประชุมออนไลน์ พก Jabra Speak สอง เจ็ดห้า ติดตัวไปก็หมดห่วงได้เลยครับ แถมยังมาพร้อมกับกระเป๋าผ้าดูสวยงามแบบนี้เลยครับทำให้เราเนี่ยสามารถพกพาได้อย่างสะดวก ช่วยป้องกันฝุ่นและก็ความชื้นระหว่างการเดินทางได้ด้วยครับ โดยทาง Jabra ได้คำนึงถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ได้นำวัสดุรีไซเคิลมาเป็นส่วนหนึ่งในการผลิต body ของลำโพง นอกจากนี้ชิ้นส่วนบางชิ้นยังสามารถนำมาซ่อม และก็ถอดเปลี่ยนได้ เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของลำโพงอีกด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยครับก็คือเราสามารถควบคุมการใช้งาน และอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ผ่านแอป Jabra Sound Plus Jabra Direct และก็ Jabra Express ใช้งานได้กับ ยู ซี แพลตฟอร์มชั้นนำ เพราะหลายคนน่าจะคุ้นเคยการใช้งานแอปกันอยู่แล้วครับ ก็ทำให้การแตะตั้งค่าเนี่ยเห็นภาพได้ง่ายๆ ตั้งค่าอะไรบ้าง อันนี้ก็ใช้งานง่ายเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังรองรับการใช้งานร่วมกับ Microsoft Teams Zoom แล้วก็ Google Meet ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ ในการประชุมออนไลน์ แล้วยิ่งได้รับการรับรองแบบนี้ ก็มั่นใจได้เลยครับว่าการใช้งานร่วมกับ Jabra Speak สอง เจ็ดห้า เนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีความเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอนครับ ได้เห็นความเป็นมืออาชีพของ Jabra Speak สอง เจ็ดห้า กันไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าการที่เราใช้อุปกรณ์เฉพาะสำหรับการประชุมที่มีการรับรอง เทคโนโลยีเสียงที่คมชัด และก็มีประสิทธิภาพมากกว่าทำให้การประชุมมีความเป็นมืออาชีพ แถมการออกแบบเนี่ยก็ยังทำให้พกพาสะดวก มีความเบา แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานอีกด้วยครับ แต่อย่างที่บอกกันไปแล้วครับว่า Jabra Speak สอง Series เนี่ยไม่ได้มาแค่รุ่นท็อปนะครับ เพราะว่ารุ่นกลางอย่าง Jabra Speak สอง ห้า ห้าสิบห้า แล้วก็รุ่นเริ่มต้นอย่าง Jabra Speak สอง สี่สิบ ก็มาด้วยครับสำหรับ Jabra Speak สอง ห้าสิบห้า เป็นลำโพงพกพาไร้สายสำหรับการประชุมที่มีดีไซน์เหมือนรุ่นท็อปเลยครับ แต่จะมีขนาดที่เล็กลงมาหน่อย มาพร้อมเทคโนโลยีเหมือนกัน ได้แก่ Voice Level Normalization ที่จะช่วยปรับระดับเสียงพูดโดยอัตโนมัติ มีไมโครโฟนแบบ Beamforming สี่ ตัว Driver ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร มีระบบ Full Duplex ช่วยให้สื่อสารได้พร้อมกัน สอง ทาง เชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง และแบบใช้สายผ่าน ยู เอส บี เอ หรือว่า ยู เอส บี ซี มี Dual Bluetooth Connectivity ช่วยให้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์ และสลับการใช้งานระหว่างสมาร์ทโฟนและก็แล็ปท็อปได้อย่างง่ายดายครับ จับคู่ได้สูงสุดถึง แปด อุปกรณ์ สามารถจับคู่กับอุปกรณ์ Android ได้อย่างรวดเร็วด้วย Google Fast Pair ตัวลำโพงออกแบบมาให้กันน้ำและฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสี่ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง ควบคุมการใช้งานและอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ผ่านแอป Jabra Direct และก็ Jabra Express ใช้งานได้กับ ยู ซี แพลตฟอร์มชั้นนำ ได้รับการรับรองให้ใช้งานกับ Microsoft Teams Zoom และก็ Google Meet ครับ มาพร้อมกระเป๋าผ้า การใช้วัสดุที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สำหรับ Jabra Speak สอง สี่สิบ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับรุ่น Speak สอง ห้าสิบห้า แต่จะใช้การเชื่อมต่อแบบ Plug and Play นะครับ ผ่านสาย ยู เอส บี เอ หรือว่า ยู เอส บี ซี มีไมโครโฟนแบบ Beamforming สี่ ตัว Driver ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร ควบคุมตั้งค่าผ่านแอปได้เช่นกันครับ ได้รับการรับรองให้ใช้กับ Microsoft Teams Zoom และก็ Google Meet และมีกระเป๋าผ้าให้เหมือนกันครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมี Jabra Evolve สอง หกสิบห้า Flex ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหูฟังไร้สายเน้นพับเก็บ มีไมค์ตัดเสียงรบกวน ระบบ เอ เอ็น ซี ที่มีประสิทธิภาพครับ ตัวหูฟังรองรับทั้งการทำงานและก็ความบันเทิง ด้วยการดีไซน์ที่พับเก็บได้อย่างง่ายดาย ก็ช่วยให้พกพาได้อย่างสะดวกสบายครับ เรื่องระบบเสียงยังคงเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันครับสำหรับ Jabra Evolve สอง หกสิบห้า Flex ด้วยเทคโนโลยี Hybrid Active Noise Cancellation หรือว่า เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีไมโครโฟนถึง หก ตัวเลยครับ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Jabra Clear Voice ช่วยให้เสียงพูดเนี่ยมีความคมชัด แม้จะใช้งานในสถานที่ที่มีเสียงดัง ตัว driver ที่ใส่มาให้ก็มีขนาด ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ให้พลังเสียงที่เต็มอิ่ม และคุณภาพเสียงก็ทรงพลังแน่นอนครับ มีเทคโนโลยี Jabra Safe Tone แล้วก็ Jabra Peak Stop ด้วยครับ ช่วยปกป้องหูจากอันตรายจากการได้ยิน และอันตรายจากการที่อยู่ในที่เสียงดังเป็นเวลานานอีกด้วยครับ อีกทั้งยังมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการใช้งานที่สามารถมองเห็นได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ป้องกันการรบกวนขณะที่เรากำลังคุยสายอยู่ครับ มีระบบ Dual Bluetooth Connectivity ช่วยให้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์เลยครับ และก็สามารถสลับใช้งานระหว่างสมาร์ทโฟน และก็แล็ปท็อปได้อย่างง่ายดาย ใช้งานง่ายด้วยการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธ ห้าจุดสอง ได้ไกลสูงสุดถึง สามสิบ เมตร ตัวหูฟังนะครับใส่ได้อย่างสบายด้วย Jabra Air Comfort ช่วยระบายอากาศนะครับทำให้หูเราเนี่ยไม่อับชื้นระหว่างวัน ด้านในบุด้วยชั้นโฟมที่หนานุ่มยิ่งขึ้น พร้อม headphone แบบใหม่ด้วยครับ ช่วยลดแรงกดที่หูและก็ด้านบนของศีรษะทำให้ใส่ได้สบายตลอดทั้งวันเลยครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับก็ใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบสอง ชั่วโมงสำหรับการฟังเพลง และคุยสายได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเมื่อเปิด เอ เอ็น ซี สามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายได้ด้วยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นออปชันเพิ่มเติม หรือจะควบคุมการใช้งานและอัปเดตซอฟต์แวร์ก็ทำได้ผ่านแอป Jabra Sound Plus Jabra Direct และก็ Jabra Express ใช้งานได้กับ ยู ซี แพลตฟอร์มชั้นนำได้ด้วยครับ ได้รับการรับรองให้ใช้งานกับ Microsoft Teams Zoom แล้วก็ Google Meet ด้วย เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ราคาของแต่ละรุ่นกันครับ Jabra Speak สอง เจ็ดสิบห้า รุ่นท็อป ได้ฟีเจอร์จัดเต็ม วางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Jabra Speak สอง ห้าสิบห้า รุ่นกลาง ฟีเจอร์จัดเต็มเช่นเดียวกันครับ ในขนาดเล็กลงมาหน่อย วางจำหน่ายในราคา หกพันแปดร้อย บาท Jabra Speak สอง สี่สิบ รุ่นเริ่มต้น เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Plug and Play ยู เอส บี เอ หรือว่า ยู เอส บี ซี วางจำหน่ายในราคา หกพันหนึ่งร้อย บาท และ Jabra Evolve สอง หกสิบห้า Flex หูฟังไร้สายเน้นการพับเก็บ ไมค์ตัดเสียงรบกวนระบบ เอ เอ็น ซี วางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูรีวิวนี้จบแล้วนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดด้วยนะครับ สวัสดีครับ